ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผม ให้ทุกท่านดู ไผ่ซางหม่นสายพันธุ์แท้ ซึ่งทางชมรมปลูกไผ่อุตรดิตถ์ คัดสายพันธุ์คุณภาพให้ลูกค้าได้ ไปปลูกกันนะครับ ของเรารับประกันทุกต้นนะครับ เรื่องสายพันธุ์ไม่มีผิดเพี้ยนครับ สายพันธุ์นิ่งแล้วครับผม ดูว่าแต่ละลำสวยตรงดีมากครับผม ตรงนี้ผมปลูกไว้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ไร่นะครับ อยู่ถนนสายอตห้าศูนย์ห้าสี่นะครับ หมู่สี่ตำบลผาเลือด อำเภอท่าปา จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับผม ถ้าใครมามีโอกาสแถวนี้ก็ลอง เข้ามาดูนะครับ ผมมีไผ่หลากหลายสายพันธุ์ให้ท่าน ลองเทสลองพิสูจน์ดูว่า ซางหม่นแต่ละต้นเป็นยังไงครับ ตัวไหนคัดแล้วไม่คัด ตัวไหนเพี้ยนนะครับ ส่วนในพวกที่ขายเมล็ดไผ่ซางหม่น ในโลกอินเทอร์เน็ต หรือในโลกโซเชียลนะครับ ก็ต้องพิจารณา ดูนะครับผม ผมไม่อยากให้ทุกท่านเสียเวลา แต่ถ้าท่านเอาไป ค้นฟ้าทดสอบหรือวิจัยก็ไม่ว่ากันนะครับ อาจต้องใช้เวลาหน่อย ครับ แต่ถ้าท่านอยากปลูกอะไรที่มัน โอเคก็คิดไว้แล้วสำเร็จไปแล้วก็ ลองดูต้นพันธุ์ไผ่ซางหม่นสายพันธุ์แท้จาก ชมรมปลูกไผ่อุตรดิตถ์นะครับ ผมอยู่ในวงการมาร่วม สี่สิบ ปีนะครับ ก็ยังไงก็ฝากผลงานให้ทุกท่านได้ติดตาม ดู ความสวยงามหรือการแปรรูปไม้หรือการขาย ไม้ลงสู่ท้องตลาดของซางหม่น ในต่อไปในคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ